ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบ ความฝันบอสจะเป็นอะไร
ยูทูบเบอร์ระดับประเทศ
เหรอ
ราคากี่บาทอะกล้อง
หมื่นแปด
หมื่นแปด
อืมบอกมาม่าซื้อให้ให้ป้าป้าหน่อย
หมื่นแปด
อ่า
โอ้ ดีนะยังถูกกว่า
ถูกกว่าอะไร
ถูกกว่า อันนี้ราคาเท่าไหร่
สี่หมื่นแปด
สี่อันนั้นหมื่นหนึ่งหมื่นแปดใช่ไหม
ใช่
หนึ่งหมื่นสี่หมื่น
ถูกกว่า iPhone ป้าป้าอีกเนาะ
เออจริงด้วย
เออบอกว่ามาซื้อให้ป้าป้าหน่อยดิ
แค่อันนี้อันเดียว
เออไว้ถ่ายวิดีโอเนาะ
อืมใช่ใช่เดี๋ยวจะถ่ายลงคลิปให้เพื่อนๆดู ถ้าอยากดู
อ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ ถ้าวันเรียนเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะมาบอก ช่องป๊าป๊าแล้วเข้าไปดูซะ
รู้จักชื่อช่องหรือยังอ่ะ
รู้จักละ
ถามพ่อเอายังไม่รู้
ต้องต้องเอาต้อง
เอ้
อ๋อ
ต้องเข้าช่องต้องเข้าช่องละลายทรัพย์ก่อน
ย
โอ้โห ช่อง
เออช่องละลาย
ช่องช่องอะไรนะ
ละลายทรัพย์
ใช่ ต้องเข้าช่องละลายทรัพย์
อ๋อ
ถ้าเพื่อนๆอยากดูต้องดูช่องละลายทรัพย์เท่านั้น
อ่า
โอเคนะ
ทำเกี่ยวกับอะไรท่องเที่ยวกางเต็นท์
เข้าใจนะ ใช่ ท่องเที่ยวกลางเต็นท์ ถ้าอยากดู ช่องละลายทรัพย์
การไปท่องเที่ยวการไปวัด
กดไลค์ให้เยอะๆนะ โอเคไหม subscribe ด้วย
กด นี่
โอเคไหม
ฝากฝากช่องด้วยนะครับบอก
แม่ของลูก
ใช่ฝากช่องด้วยนะครับ
ก็การละลายทรัพย์ไง
อืม ใช่ละลายทรัพย์ก็ช่องละลายทรัพย์ ใช่
<laughs> ละลายละลายทรัพย์ไปกับอะไร
ชื่อช่องละลายทรัพย์ อะไรนะ
ละลายทรัพย์ไปกับอะไร
อ๋อ
ไปกับลูก
เจอละลายทรัพย์ไปกับลูก
ละลายทรัพย์ปาดื้อ
จะไปท่องเที่ยวรอบโลกไปเลย
อยากไปเปล่า
จะไปให้หมดโลกเลย มีกี่โลก
อ่า ต้องไปทำพาสปอร์ตก่อน
ใช่ เรายังไม่ได้ทำพาสปอร์ต
อ่าพาสปอร์ตป๊าป๊าใกล้หมดอายุ หมดอายุอีก หกเดือน ก็บินข้ามประเทศไม่ได้
นั่นแหละผลข้อเสียเราก็เลยต้องไปทำใหม่
ต้องมีต้องมีอายุพาสปอร์ตมากกว่าหกเดือนไง ของป๊าน่าจะหมดประมาณ เดือนกุมภาเดือนหน้ากุมภาเนี่ยหลังปีใหม่เนี่ย
แปลว่าป้าจะตายใช่ไหม
ไม่ใช่ตาย
ไปเรื่อยแล้ว น้องผม
ป๊าจะไปต่างประเทศไม่ได้ไง
ใช่
แต่พาสปอร์ตมันมีสิบปีในของป๊ามีเป็นห้าปีเป็นเป็นรุ่นเป็นรุ่นเก่าอยู่เลย
อืมอย่า อย่าลืมนะ กด subscribe ด้วยนะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วย
อืม
โอเคไหม
ช่องอะไร
ละลายทรัพย์ ช่องละลายทรัพย์นะ
อุ้ย
โอเคนะ ท่องเที่ยวรอบโลก
ขอโทษ บอสเมื่อกี้บิ๊กบิ๊กบิ๊กเจอเพชร
เยี่ยม กางเต็นท์ให้ดูด้วย
อืม ไม่เห็นจะช่วยป้ากลางเลย
<laughs>
มีแต่เดินเล่นเขาไป
อืมเธอเล่นเนาะ ก็ช่องละลายทรัพย์ให้พ่อ ให้พ่อทำ ช่องนี้ให้พ่อทำ ปกติคนอื่นเนี่ยช่วยลูก ช่วยพ่อ
อืม
อย่างนี้ใช่ไหมป๋า
ใช่แล้ว ก็ฝากช่องนั่นแหละ
อืมช่องละลายทรัพย์อย่าลืมนะกดไลค์กดชับแค่ แค่นั้น แค่นั้น แค่นี้
วันนี้เราจะไปกางเต็นท์ที่ บ้านบึง
บ้านมือโอ้
ใช่บ้านบึง แต่อยากรู้ไหมว่ามันชื่อว่าอะไร
มีน้ำ อยากรู้นะ
บ้านบอส
บ้านบึงบอสเกิด
เออชื่อบ้านบอสด้วยเว้ย
อืม
บอสเกิดมาจากบ้านบึงเลย
ไม่ใช่ บ้านบอส บ้านบอสก็คือชื่อลานกางเต็นท์
บ้านบอส
ชื่อเหมือนใคร
บอส
บอส
ชื่อเหมือนบอสเลย
บอส ใช่
อ๋อ
บ้านมีคำว่าบ้านที่ไม่เหมือน
ก็บ้านบอสไง
ใช่บ้านบอส ไอให้มีมารยาท
แนะนำสมาชิกใหม่เรา
นี่แนะนำสมาชิกใหม่ อันนี้สมาชิกเก่านี่สมาชิกใหม่
อ่า สมา
ชื่อน้องแบมแบม
เอ่อสมาชิกเก่าชื่ออะไร
บิ๊กไบค์
ตัวเองอ่ะ
นี่ชื่อบอสนี่ชื่อแบมนะโอเคไหม
อ่า อืม
สมาชิกใหม่ของเรานะนี่ให้มองชมหน้าชัดๆนี่คนนี้คนนี้เห็นไหมที่กำลังมองกล้องอยู่
อ่าแสงแสงไม่มีหน้าเขียวอยู่
เออใช่
<laughs>
นั่นแหละแบบนั้นแหละที่รู้ๆกัน
รู้ๆกันว่า
บอวินรถติดนะลูก
อืมบอวินรถติด
น่าจะออกจาก แยกไฟแดงได้ก็น่าจะโล่ง
ありがとう。
까꿍.